กราบสวัสดี เอฟ ซี สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านครับผมวันนี้มาในช่วงของบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์เช่นเคยมีพระเครื่องดีๆที่จะมาแนะนำพระเครื่องรุ่นนี้ชื่อว่าสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์ เนื้อทองฝาบาทหน้ากากเงินนะฮะ มีพิมพ์ใหญ่ สององค์แล้วก็พิมพ์เล็กหนึ่งองค์นะฮะ สมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์เนี่ยเป็นพระเครื่องที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูดรวิลาการจนธรรมได้จัดทำและจัดสร้างขึ้นมาพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะด้านหน้าก็จะเป็นรูปลักษณ์สมเด็จพ่อ องค์ปฐมทองคำแห่งวัดท่าขนุนนะฮะประทับบัลลังก์บัวนะฮะชื่อว่าสมเด็จพ่อองค์ปฐมด้านข้างก็จะเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้า นะด้านหลังนี่ก็จะเป็นตรงกลางศูนย์ใจกลางจะเป็นยันเกราะเพชร นะด้านข้างก็จะเป็นอักขระอักษรขอมพระคาถาเงินล้าน พระครูเตวิลาการจนธรรมนะวัดท่าขนุนนะครับ สมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์รุ่นนี้เป็นงานเข้ากรรมฐานสามวันของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิลาการจนธรรมเมื่อปีสองห้าหกสี่นะฮะวันที่พุทธาภิเษกพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ กราบไปนิมนต์อัญเชิญอาราธนาสมเด็จพ่อองค์ปฐมที่วิมานนะฮะของสมเด็จพ่อองค์ปฐมที่ดินแดนแห่งพระนิพพาน สมเด็จพ่อองค์ปฐมท่านรับคำแล้วท่านก็ได้เปล่งพระพุทธรัศมีนะฮะทำพระวรกายใหญ่คับจักรวาลไปทั้งหมดนะใหญ่ยิ่งกว่าจักรวาลแล้วก็เปล่งพุทธรัศมีมาพุทธาภิเษกนะฮะใน ในสถานที่ในถ้ำที่เข้ากรรมฐาน ตลอดทั้งสามวัน พระองค์เสด็จมาทั้งสามวันสามคืนนะฮะทำให้อย่างที่สุดนะถามว่าพระเครื่องรุ่นนี้พุทธคุณนี่ด้านใดต้องบอกว่าเอกอุเลิศครบทุกๆด้านนะฮะ ไม่มีสิ่งใดขัดตกบกพร่องเลยนะเพราะว่าพระองค์พุทธาภิเษกเสร็จในวันที่สามตอนหลังจากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กออกจากกรรมฐานแล้ว นะฮะสมเด็จพ่อก็บอกหลวงพ่อเล็กว่าท่านทำให้อย่างที่สุดแล้วทำให้อย่างครบเครื่องครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์ที่สุดของมหาบารมีสมเด็จพ่อองค์ปฐมแล้วนะฮะ พระเครื่องรุ่นนี้เป็นพระเครื่องที่ไม่มีองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพ่อพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์มาพุทธาภิเษกเลย นะฮะมีเฉพาะสมเด็จพ่อองค์ปฐมบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าเป็นพระพุทธบิดามาพุทธาภิเษกให้เพียงพระองค์เดียวตลอดทั้งสามวันสามคืนนะฮะพุทธคุณเข้มขลังเอกอุทั้งบูบุญครบในทุกๆด้าน นะฮะไม่ว่าจะป้องกันภัยสงครามรังสีนิวเคลียร์ นะป้องกันโรคระบาดเป็นมหาอุดด้วยนะฮะคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย นะปลอดภัยไร้โรคนะฮะสมเด็จพ่อองค์ปฐมนี่ก็คือถ้าอาราธนานิมนต์แล้วโรคเวรโรคกรรมอะไรที่เกิดจากโรคเวรโรคกรรมพระองค์ทรงให้ ให้พรเอาไว้ว่าไร้โรคปลอดโรคด้วยนะฮะแล้วก็อยู่ดีมีสุขนะแล้วก็ สมเด็จพ่อปฐมทองคำรุ่นนี้เนี่ยสมเด็จพ่อปฐมรุ่นนี้เนี่ย เป็นมหาลาภมากนะฮะท่านบอกว่าเป็นมหาลาภมากๆนะฮะดังนั้นถ้าเกิดท่านใดสนใจก็มีเพียงแค่สามองค์เท่านั้นนะฮะนั่นก็คือสมเด็จพ่อปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์ นะฮะเนื้อทองฝาบาทหน้ากากเงินนะครับ ด้านหน้าก็จะ อย่างที่เห็นนะฮะด้านหน้าด้านหลังพิมพ์ใหญ่สององค์พิมพ์เล็กหนึ่งองค์ท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะฮะที่ ไอ ดี ไลน์ เมธแปดแปดสี่เจ็ดภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมสวัสดีครับ